นั่นดีจับเอาไหมจ้า
หลายตัวอยู่เด่น
จับเอาไหมโอ้ เฮ้ย โอ้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพุ่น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 ไปแล้วไปแล้วหอดใส่เลย นั่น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 เฮ้ยนี่นี่อีกตัวนึงอ่ะ อุ้ย
มันมีมือ
โอ้ย โอ้ย
ตัวนึงอยู่นี่ตัวนึงอยู่นี่
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยกัดกัดกัด เบิร์เอาโหลดพี่น้อง นะเออกัดกัด ห้าโตหกโต ยกโปนะครับเบาเตยนี่ โอ้หมาอีกแล้วครับเจ้าเลี้ยวนี่ ใส่ถิ่มไว้มั่วๆครับแล้วก็ไปก้นหนู สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พบปอกันอีกแล้วครับผมกับบ่าวอีสานสายล่าครับมือนี่ กับบ่าวเตยคือเก่าครับบ่าวเตยสวัสดีครับ เสียงยังแลนวะ ตอนฟ้อน นกก็ปูดไปไรมันหนีไหมโฮ <laughs> มือนี้ก็ มา ต่อนกนะผมกลับมากลหนูครับ ที่แรกก็ตั้งใจว่ามากลหนูครับก็เลย เอาเจ้าเลี้ยวมานำครับผม มือนี่ เจ้าเลี้ยวนะพี่น้องมือนี่เอามาครับ เอามาลองเบิ่ง มาจะเป็นยังไงครับมือ กับเบาเตยคือเก่า จะใส่ถิ่มไว้เนาะ แล้วก็ไปหาก้นหนูครับ ก้นหนูก็อยู่บ่ไกลหรอกพี่น้องใกล้ๆแล้วครับเลาะๆนี่แหละ นี่แถวๆนั่นแหละครับ เลยสิใส่ไปครับมื้อนั้นมันมีบักนกปลาตัวหนึ่งเสียงสีใหญ่ครับอยู่ ขันอยู่ต้นตาลนี่ บ่รู้ว่ามันสิอยู่นี่คือเก่าบ่นะครับผม อากาศก็ร้อนครับ ตอนบ่ายครับผม อากาศโคตรร้อน โมโหสิมีนกกาเขาบ่นะครับผม เจ้าเลี้ยวก็สิคันบ่เพราะว่าร้อนแดดนะครับ ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ตั้งกล้องแล้วครับผมเพราะว่ากล้องนี้ มันร้อนครับมันตั้งไว้มันก็ดับครับช่วงนี้หน้าแล้ง อุณหภูมิมันร้อนกล้องมันก็สิถ่ายคราวหนึ่งมันก็ตัดไปครับผม เอาเดี๋ยวถ่ายเบิ่งเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ เราสิไปก้นหนูถ่า ถ้ามีนกเขาก็สิถ่ายให้เบิ่งนะครับผม เอาเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตใส่ก่อนครับผม รอลุ้นรอติดตามครับ นี่ครับพี่น้องใส่ไว้นี่ครับ บ่รู้ว่าเจ้าเลี้ยวสิคันบ่ครับผม อากาศบักย่างฮ้อน แต่ก็มีลมแน่ดอกพี่น้อง รอลุ้นเบิ่งเนาะครับผมว่าจะเป็นยังไงครับมื้อนี้ ติดตามมั้งครับ ต่อไปเรื่อยๆก้นหนูไปเรื่อยๆครับจนมาฮอดมื้อแลงหมดแล้วพี่น้องมื้อนี้ สิมีจักแต้มบ่นกเขาเนาะ กวดน้ำเอานี้กันพี่น้องเดี๋ยวนกปลาย่านนี้กัน ไปเบาเตยเฮา เดี๋ยวถ่ายเบิ้งเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อมือนี่ สิมานบ่ครับ เอาพี่น้อง เป็นไดครับคุย เบิ่งเอาลวดครับ กับห้อยเมื่อนั้นบ่าวอีสานมาห่างกับบ่าวเตยบ่ถือครับ ถืออยู่สองตัวครับผม น้อยๆครับลูกมัน บ่รู้ว่าสิยังบ่นะครับผมห้อยกับแปนอยู่ เดี๋ยวรอลุ้นเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตพากันหาแปวกันครับผม จังสิกลได้นะครับ จังไดรอลุ้นรอติดตามมาครับมือ เจ้าเลี้ยวก็กำลังขันโยนหานกป่าครับ อากาศร้อนครับ นกป่าจากอยู่ไส รอแต่จังหวะนกป่าได้ยินแหละครับผม เอาเดี๋ยว ขออนุญาตหาแปลวสักครู่ครับ เอาพี่น้องครับหลังจากที่ ปั่นกันมาโดนเต๋อครับ พอเห็นนั่นนั่นนั่นจับเอาจับเอาเบาเตย อย่าเด้ออย่าเด้อ เฮ้ย พี่น้องพี่น้อง <laughs> เบาเบาเบา ใหญ่มันแล่นนั่นนั่นหางอ่ะเบิ้งเบิ้งเบิ้ง นี่หนึ่งแต้มพี่น้องโอ้ โตไหม <laughs> ปิดปิดปิดเหลืออีกอยู่เด้ เบาเตยเอาแนวมาใส่ก่อนเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยนี่แหละรุ่นนี่แหละมือมันตำบ่วง หาเขียวดีๆเฮา โอ้มานมานแล้วครับ
เส้นเลย
ขุดบ่โดนครับหนูขั้วหน่อยใส่อันนี้ก็ได้ แม่มันต้องมีหรอแม่ ใจเย็นๆไปอีกไปอีก เหลืออีกอยู่ดิ นั่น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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวตานไปตานไปมันอยู่เตรียมแลนแล้วเด้นะ โอ้ นี่ รุ่นนี้มันเยอะพี่น้องอ่านหมานมือนี่เอา ใส่ก่อนใส่ก่อน มันมันมัน เอาพี่น้องเดี๋ยวสองแต้มแล้วครับ
นี่
เดี๋ยวก้นไปอีกครับผงไงมันอยู่พี่ครับนี่ เดี๋ยวไล่ไล่มูนี่ไปเบิ่งก่อนหามันมีอีกครับ
ตัวใหญ่ครับ
มีอีกบ่ล่ะ สุดเลย เอา มันหลงมานี่แค่สองตัวครับ เดี๋ยวตานไปอีกก็เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวยังลุ้นกันดีครับผมตอนที่พ่อหนูครับเพื่อคลิปสิบ่ได้ยาวเกินนะครับ เอาพี่น้องครับ เอามาปอบโป่งมันนะครับผม โป่งหมูย่างไงเลยครับผม น่าจะ หลายตัวอยู่ครับ คุณ เดี๋ยวน้ำไปครับน้ำไปเบาเตยเขา น้ำไปก่อนครับ ต้องไล่แหละโป่งไงป่ะนี่ แต่ที่แน่ๆนะปิดแอลเบิร์ดบ่สันละ นำไปพี่น้อง มาสอดกัน นำไปก่อนครับผม เบาเตยซับเต็มๆครับตัวนี้ โอ้ตัวใหญ่กว่านิ้วโป้นี่สมพ่อมันห่างว่าถือครับ แยกซี่หาหมองคนครับจะไปทางไหนเนี่ย สุดไป เอามันสุดเด้อ เอาไปอีกทางพี่ อยู่หัวบตีน เบิ่งรถพี่น้องครับผลงาน ยังตามตัวนั้นบ่เจอครับตอนนี้ แยกไปทั่วที่ครับ บ่าวเตยกำลัง ตานครับ กดมาเลี้ยวมานี่ครับ ทางพี่ก็มีหูมาอีกด้วยครับพี่ ยังบ้านได้เจออยู่ครับพ่อโพงสองโพงแล้วครับ โพงใหญ่เติบ โจเลี้ยวก็บ่มีนกมาเข้านะครับผม นกก็จะไปอยู่ไหนครับช่วงนี้ บรรยากาศทั้งสี่เนาะ พุ่นละรอลุ่นตอนแรงพุ่นละพี่น้องไปเป็นยังไงครับผม รอติดตามมั้งครับ ว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้รุ่นหนูไปก่อนครับ เอาเดี๋ยวขออนุญาตตานไปเรื่อยๆพี่น้องเลาะสีหอดเดี๋ยว ถ่ายให้เบิ้งเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องว่าสั่นเห็นแล้วครับผม เราเตยว่าเห็นโตแล้วครับ เห็นหางมาดิ
เห็นหัวเลยล่ะ
ไปทางไหนเนี่ยเหรอนี่โอ้ ตาย สามารถยากเลย
ไกลแล้วไกลแล้ว มันขึ้นแล้ว
ใส่ละเบ้าเตย
นั่นละ
หูหนึ่งลงไปพี่พี่เลย
กวนกวน กวนกวนหูลงก่อน
ฮะ
กวนหูลงก่อน สุดบ่
โอ้ เหนียว
ไม่มันสุดบ่จ้า
บ่นะ เฮ้ยจังเลย เอาสุดเลย
สองสอง
เห็นแล้วพี่น้องสองมาสั้นโอ้ย ใส่ใส่ตานตาน เสาะเสาะเบาๆเสาะเบาๆจ้า สองมาสั้นพี่น้อง ในที่สุดเขาก็ตามมันมาพอครับ ใช่ละ เอา อย่าว่าแยกอีกเถอะ
เงิน
ห่วย แยกอีกอะ
นั่นนั่นนั่น
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวคนไปคนไป ตัวใหญ่ๆโอ้หมดกับหลายพี่น้องเอ้ย หมดหลาย นานเรียบร้อย ตัวบักใหญ่พี่น้องมึงหลวด กับเทียบกับนิ้วโป้ครับ โอ้ย แม่มันไปยังไดเบิด นั่นนั่นนั่น นี่รุ่นอ้ายบ่นี่ โอ้ตัวนี้ใหญ่กว่ากลัวจังเฮ้ยนั่นมีอีกอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเอาเอาหนูใส่ก่อน สักครู่ครับสักครู่ มันเหลือมาก นี่ได้อีกแล้วพี่น้องนั่นนั่นนั่น มันมีหูแยกบ่ก่อน
อืม
นั่นดิจับเอาไหมจ้า
หลายตัวอยู่เด่น
จับเอาไหม
โอ้
เฮ้ย ปิดปิดปิดก่อนปิดก่อนเอาทีละตัวทีละตัวเอาจับกล้องจับกล้อง มวนแล้วบ่าเลย มันมวนทั้งสี่เหรอพี่น้อง เจ้าเลี้ยวเดี๋ยวนี้ก็รู้สึกว่าคือยังมีนกมาเข้าแล้วล่ะครับ เห็นนกโดดแวบๆอยู่ทั้งต้นน้ำกันครับผม จักสีเป็นนกเขาบ่ บ่ได้ยินเลยครับผมไกล นี่ครับ เห็นโดดลงมาเทียนหนึ่งแล้วก็โดดขึ้นครับ บ่หัวนกเขาบ่ นี่ นี่ตะลุนเนี่ย นั่นนั่นนั่น สองครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับก่อนจับก่อนหาเขียวก่อนครับ เบิดแล้วครับวางหันหู้วางหัน เหลียวหู้หนึ่งเหลียวมานี่นะครับนี่
หูหนึ่งอยู่ใต้นี่เด่นบ่
เออพี่พี่อยู่พี่ ไกลๆพี่ สุดแล้วหู้นี่
ว่าหูหนึ่งอยู่ใต้มันแยก
เอออยู่อยู่พี่แหละ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆพี่น้อง หวยนี่มีเยอะ ถ้าเห็นโผงนี่ซี่โผงครับ เอาครับพี่น้อง เบิ้งโลด ก้นจ่าคุณครับ จนมาหอดพี่ จังพอครับผม เบาเตยว่าเห็นแล้วว่าหันนี่ แลนออกมาแล้วครับว่าหัน แต่ว่าว่าหันนี่ลืมปิดแปลวหนึ่งครับโอ้ยบ่แม่นมันไปแต่ โดนแล้วบ่ อันนี้สงสัยสีเรือป่ะ อันเดะเดะโอ้ย
ว่าจะว่ากูสินสินสำนีเถอะ
โอ้ย หมดไปล่ะ อย่าว่าเดียวตัวเดียวนี่เด้อ พอแม่นไปใส่เบิด ตั้งว่า
นั่นดิ
โอ้ แม่นแล้วจับกล่องไว้เบ้าเลย ทำเป็นตัวยังไงนี่พ่อเราเด้ครับ นี่ตัวน้อยพูด เอาตายบ่เหรอหนู
ตายตัวตัวตากแดดเนาะ
โอ้ยตายเริ่มเบิ่ง
เป็นตะมันเนาะได้หนูรุ่นนี้ไหม
เดี๋ยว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  โอ้เหลือสองตัวนี่ดิ อืมมันกลับมาหูเก่า โอ้ตายจ่อย โอ้โตไหม เอาดีก็บ่ได้ครับ โอ้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพุ่นพุ่นพุ่นไปแล้วไปแล้วหัวใส่แล้ว นั่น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 เฮ้ยนี่นี่อีกตัวนึงอ่ะ
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ยพี่เว้ย
โอ้ย โอ้ย
ตัวนึงอยู่นี่ตัวนึงอยู่นี่
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยกัดกัดกัด โอ้เต็มมือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปล่อยเลยปล่อยเลย
ตัวนึงอยู่นี่
โอ้ ตายตายมันออกใจวะ
นี่นี่
นั่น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  นี่ โอ้
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง เพีย โอ้เฮ้ยเฮ้ยอีกญี่ปุ่นอ่ะ จ้าจ้าจ้าปิดปิด เอาหักแขวหักแขว หักแขวหักแขว เพิ่งใส่ใส่เบ้าตัวมาชุ่ง เบิ่งเอาโหลดพี่น้อง พูดนะเออกัดกัด
เออเออ
ห้าโตหกโต เอาสักครู่พี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตอัน อันหักแขวครับนึงครับ
จับจังไหน เพราะว่าใส่ถุงผ้าหักแขวเทียวตัวรถไป
เอาพี่น้องหามีอีกครับ แม่มันไปใส่เบิดบูนี่ เหลือแตะลูกมันครับได้หางอ่ะเอาไหมเอาไหม
นั่นดิหาง
เด็ด ตามอีกตามอีก นั่นเหลือตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งใส่
สอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
ไปเลย นี่มาอีกแล้วพี่น้องรุ่นเดิม เบื้องหน้าขันมันตัวใหญ่มันพ่อเหรอพี่น้อง สามหางหมดตัวอยู่หัน ใส่หัว เหลืออีกเหลืออีก ทีละตัวทีละตัวฮะ
ไป
หมดแล้วหมดไป หมดแล้วครับ หมดแล้วโอ้ โอ้มวนนี่ดีพี่น้องว่าหันนี่จังหวะมันแลนออก หาเปียวว่าพอได้เดี๋ยวแต่ลูกมัน โอ้มันสิสิบกว่าตัวอยู่บ่
กาย
แปะยี่บ่ล่ะครับแต่ว่าตัวบ่ใหญ่ ไปหาหนูใหญ่ใส่ห้องหินี่ นี่ครับผลงาน นี่ตัวตัวเด็กหน่อยครับใหญ่ก็สองนิ้วนะครับ
มันใครมากลลาดเราอยู่นี่สิเนาะ
เออ โอ้มวนมวนเบิ้งเบิ้งแถวแถวนี่นะจ้ามันแล่นออกอยู่นี่ เสาะเสาะเบิ้ง เอาพี่น้องครับผม เจ้าเลี้ยวเห็ดอีกแล้วครับฝาอยู่มันคือเหยียบเหยียบพี่น้อง ว่าหันนกป้านี่อยู่นี่ครับเนี่ย ตัวหนึ่งนี่จับอยู่นี่ครับ แต่ว่ามันมีนกติดอยู่เพนียดครับบ่ฮู้ว่านกหยังพี่น้องเดี๋ยวลงไม้เบิ้งก่อนครับผม สักครู่ครับสักครู่ เอาพี่น้องเดี๋ยวเอาไม้เบิ้งครับนกหยังบ่นี่โอ้
นกเขาใหญ่อยู่
เบาเตยว่านกเขาใหญ่ว่าซั่น
เห็นลายข้ออยู่
โอ้อีหลีตัวล่ะ
ถึงแต่หึงบุ
มานอีกแล้วเจ้าเลี้ยวอ่ะ แล้วพ่อมันก็บ่ปากตรงไหนมันมีนกมาอยู่ โอ้เรื่องแม่ล่ะจ้าเนี่ย
ถูก จากเด้อนี่
มันไหลมาถือจะย้ำไหนบุญ แต่ว่าก็เห็นว่ามีนกเขาอยู่ครับเหลียวมาตอนกลหนูเนาะ เบิ่งเบิ่งเบาเตย
นก ไม่วะ
นกแม่หรือนกผู้ โอ้ ลายเห็นไหม แม่เลือผูจัน
จดจดสอนคือชี้ลงตาวะ
โอ้ โมเมนโตแมว
หึ
มันบ่เกี่ยวนี่เจ้าเลี้ยวกับสีลงตานี่สิให้เบิ่งนี่ เบิ่งเด้อพี่น้องคันว่านกแม่อันสีลงตาเบิ่งเจ้าเลี้ยวครับนั่น สีลงตาบ่ครับนั่น เบิ่งเอาครับ เอาจับไว้เบ้าเตยอู้งามอยู่เด้ นกก็ได้ ยอยอลูก ห้องไหมลูก โอ้แว่นแก้วครับพี่น้องนกตัวนี้ คือจังได คือกันเลยนะ ใส่ถิ่มไว้มั่วๆครับแล้วก็ไปก้นหนู ใส่ประมาณสองชั่วโมงครับ
สงสัยตัวเป็นบักเสียง
เฮ็ดให้จนได้ครับ
บักเสียงใหญ่ตัวนั้นจ้ะ
นี่สิแม่นว่ะ แต่ว่ามีบักบักหนึ่งสองกุกเลยเนาะว่าหันเนาะ
อืม
อยู่นี่ กับอีกบักหนึ่งอยู่ ฟังพุ่นครับ เป็นนั่นโพ้นสางอยู่พุ่น แล้วเฮาเฮาใส่ไว้นี่เนาะ แล้วก็ไปก้นหนูหม่องเฮาบ่ เรื่องไหนนี่ไปพุ่น ไปพุ่นก็ไปเบาเตยเอาไปพ่อนกไว้คือกันครับฟังพุ่น เดี๋ยวพี่น้องขออนุญาตจับออกมาให้เบิ่งครับสักครู่ครับผมสิได้ฮู้ว่าตัวผู้หรือตัวแม่ เอาพี่น้องครับผม สรุปเบิ่งแล้วเป็นนกตัวเมียครับ ตะเกียบห้างครับผม แต่แข้งขาก็งามอยู่ครับขาใหญ่ดี เหงาเบิดเหรอ ดินจนว่าปีกมุนเบิดเหรอพี่น้อง โถเลี้ยวเห็ดให้อีกแล้วครับ นี่ ตัวตนครับ เสียนซอก็ลงไต่ตากันเลยครับเจ้าเลี้ยวเบิ่งดีๆเด้อพี่น้องเด้อ บ่ให้เบิ่งครับ ถ้านกว่าเป็นนกตัวเมียมันก็บ่เสมอไปครับผม สีแดงดีครับนก ลายนี่ขี้เหล็กผ้าเหียบทุกอันนะครับ เบิ่งเอาครับนี่ เอาเอาไปก่อนเนาะบ่าวเตยนะ เหงาเหรอครับ เป็นตลอดบ่เหรอเดี๋ยวสิเอาน้ำให้กินก่อนครับผม ไปพอกันอยู่หมายไหมครับผมมื้อนี้เดี๋ยวเจ้าเลี้ยวไปขึ้นอีกจักหม่องครับว่าสิมีแต้มอีกบ่ เพื่อหมานครับ ท่านไหนคำครับผมเว้นอยู่ เอาติดตามกันไปยาวๆครับ เอาพี่น้องครับสรุปบ่เหยียบครับผม กล้องกับบ่ท้ายให้เบิ่งอีกแล้วโอ้ยจะเป็นยังไงกล้องก็ได้ ห่างเบิดเลย เอาเบาเต้ย นี่ครับผลงาน หนูแล้วก็ นกเขานะครับผมน่าจะเป็นตัวเมียครับ เดี๋ยวบ่าวอีสานสิคอยเก็บไว้ถ้าเพื่อ สิว่าสิทำกรงผสมอยู่ครับผม ว่าสิผสมกับนกต่อดิน ตัวอยู่เฮียนล่ะครับ หาเทียมันคือเนาะก็สิเลี้ยงไว้ให้มันลึงมันหยังหาเทียได้เฮ็ดเป็นนกล่อนกหยังใน ในภาคหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ในปีหน้าปีต่อๆไปครับผมหาเทียมันเพาะพันธุ์ดีได้ดีนะครับผม บ่าวเตยก็ว่าสิเพาะพันธุ์อยู่บ่าวเตยก็มักอยู่นะครับ ใส่หนูเฮาได้ประมาณจักตัว
ยี่สิบนี่แหละ
บางยี่สิบแต่ว่าแห่งโตซ้ำซ้ำนิ้วโป้ยแล้วครับ โจเลี้ยวก็ดึงเอาคักอยู่ครับว่าหั่นนกป่าเสียงใหญ่ครับ กล้องตัดไปก่อนบ่ได้เห็นตอนนกเขาจ้อย เดี๋ยวบ่าวอีสานสิมาน้ำไหมครับสิมาต่อดินเบิ่งบาดนี้ มันสิเขาวะ มันรู้พะเนียดครับมันโดดมาเบิ่ง เถียงกันจนค่ำแหละครับเถียงกันเกือบชั่วโมงหนึ่ง จนว่ามืด ก็จังบินออกนะครับ บ่เหยียบครับทรงสิเหยียบแต่ก็บ่เหยียบ เฮ้ยมันหมองไส้บ่เหมาะ ปานใดบ่ครับนี่เบิ่งล่ะ เอ้าบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องจังว่ากันครับคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ซ้ำนี้แหละครับผมกับบ่าวเตยก็สิขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับคำล่ะ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านครับขอให้อย่าเจ็บอย่าจนครับ ขอให้ร่ำรวยเงินทองนะครับผมคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกประการครับสำหรับมื้อนี้ผมกับบ่าวเตยขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ